หัวเด้อ
อีบึง สำหรับนางชมพู่ เราสิมอบให้เจ้าเป็นคนจัดการ
เออบ่ได้ว่าหยัง
เว้ย เจ้ามาอยู่นี่
มันบ่ได้ตีน้ำงูแล้วมันหัน โอ้ยเนาะ นี่มันหาบูแค่ ที่ตาย นางว่อง มีหยังสั่งบ่ สั่งไปหาพ่อหาแม่บ่ มันเป็นหยังมันก็ยากจะทำหีน้ำดาบแก่
กษัตริย์คนยากน้ำนี้น้ำดาบกูมีเมียผู้เดียว
เนี่ย
ชีวิตจริงกูก็มีเมียผู้เดียวเรื่องนี้กูก็มีเมียผู้เดียว
เป็นหยังก็บอกหลายๆคน
กูเป็นคนหักเดียวใจเดียว
โอ้ยยังมาตัวก็แต่ถ้าจีบก็ท่านในแอนเอากูนี่ละ ใจเดียวฮักเดียว ให้กูถามมึงแน่บาดเนี่ย มันคือว่าใจต่อยมากเลย กูน่าจะปนน้องอย่างแน่บาดเนี่ย
เอา คือ
มันเป็นกูจะปนน้องแก้วดิ
ล่ำเรื่องนี้มึงเป็นไทยเดียวกันกับกู เบ้ากันว่าท่านไอ้ตดเหยอยู่ว่ามึงสิซัวน้ำกู
เออ
บัดนี้มึงสิมาฆ่ากูเองที่
กูว่าได้ขามึง กูค้นหาทองเนี่ย กูจะเอาทองนี่นะถ้าบ่นั่นกูจะเอาแขวมึงเด็ก เอาไปให้บักหินหมาเนี่ยแขวมึงอ่ะ
ห้องยังไงบาทละ60,000บุญกูเอาไปขายตั้งแต่30,000บุญอ่ะ
โอ้ย
กูบ่คิดว่ามันสิแพงปานนี้
โอ้ตาตนตาหลับได้กู มากูว่ากูมือนี่ ฮะ
เฮ้ยหามเอ้ยไปเอาพ่อใหญ่อันนั้นน่ะเห็นบ่นั่นน่ะ ยิงแขวแจกแทรกอยู่นั่นน่ะ
บอกเอา เออ ระบาดแห่งกูถามออกจากใจจริงแน่ มึงคือว่าปีนี้บ่มีงานอยู่ แล้วยังจ่ายเงินมึงไปอย่างกูคือบ่ได้พอเก่า
เอาบ่ได้ทอเก่ากูเอาเงินมาให้มันได้จ่ายซุมื้อนั่นแหม คือเว้าเข้าใจกันแล้ว เว้าอยู่นี่ยามประชุมบ่มาประชุมน้ำหมู่บัดยามเขาเว้าแล้วสิมาเว้าน้ำคนติบัดนี้มีปัญหาน้ำคนติไผพาเจ้าเว้าอ่ะ
มึงอย่ามาขึ้นเสียงนะ อย่าขึ้นเสียง
ไผพาเจ้าเว้า
อีโต้ง ก็เพ่นนาผ้าเพ่นนาผ้าว่า เบิกเงินเนี่ย เอาไปเฮ็ดหนาไปยิบหนายิบไปยิบมาเขาเกือบไปยิบปาก จังไหนจังไหนเขากับตัวมานั่งกันละล่ะ เนาะหล่ะเนาะ ตัวแล้ว บ่ตายหรอกคันตายคือบ่มีหัวหน้า หัวหน้าปัญญาอ่อน ขอแนะนำในเด้อบาดเด้อหัวหน้าเอ้ยให้ไปหาซื้อปลามากินแน่
เนี่ย เป็นหยัง
แล้วบำรุงสมอง
ไอ้ปอบเอ้ย
ยาก ยากสมองเหี้ยหลาย
มึงคือสิคิดว่าเจ้าของปองเนาะ
บ่
เว้าไปในหาหมองลงบ่ท่านใดอยู่เดียวเนี่ย กำลังซ้อมมาแล้วสิสนุกแนวไหนเนี่ยเฝ้ามาล่ำจำจาไปเนี่ย
ล่ำมือนี่ มึงว่าล่ำเรื่องอย่างเอา ล่ำมาหันจบ
กติกาเมียน้อย
เสียใจ
เรื่องหยัง
ถ้ากันทั้งสิ่งที่ต้องรู้น่ากลัวตัวเนี่ย เออ เอาตัวสวดครับพี่น้องจะเล่นถึงมาจากข่าวจะเล่น
มื่อนี้รับเรื่องกติกาเมียน้อย